ไทยดำไทยขาว ไอ้ตรงนี้เรียกว่าไทยดำ ไทยดำคือสีไม่ใช่ดำ ไอ้นี่ไทยขาวคือสีขาวแต่หมึกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นหมึกสีดำไอ้ตรงนี้หมึกที่ใช้ก็จะเป็น หมึกสีที่ทำคล้ายๆให้เป็นสีให้อ่านได้ สมุดไทยดำไทยขาวเนี่ย จะทำจากเปลือก ข่อย เปลือกข่อย โดยที่เอาเปลือกข่อยเนี่ยไปแช่ในน้ำในโอ่งน้ำหรือว่าในตุ่มน้ำแล้วก็เอาปูนใส่ ทำวิธีการทำคือต้องแช่จนกระทั่งมันเละพอมันเละแล้วก็นานแห้งแล้วก็วิธีทำเนี่ยก็ทำด้วยคือว่าทำด้วยมือ พอทำเสร็จแล้วเราก็เรียกสมุดไทยส่วนไอ้สมุดไทยดำเนี่ยก็คือทำจากสมุดไทยขาวเนี่ยเองเนี่ย วิธีจะให้ดำก็คือเขาจะเอาดินหม้อเนี่ยมาใส่แล้วก็ละเลงละเลงจะมีก้อนหินเนี่ยก้อนหินที่เห็นไหมเนี่ย ก้อนหิน ที่มันลื่นๆเนี่ยผล นี่ ขยี้ จนกว่าจะได้ จนกว่าจะได้ แล้วก็จะสมุดไทยดำไทยขาวเนี่ยหากว่า มัน จะบันทึกเรื่องราวอะไรสำคัญสำคัญ เป็นต้นว่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับตำราพิชัยสงครามตำราคชสารคือตำราดูช้างตำรา ดูม้าอะไรก็จะบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยจะบันทึกประวัติศาสตร์แล้วก็สำหรับสมุดที่ของกงสวดที่เห็นนี่จะบันทึก เกี่ยวกับเวทมนต์คาถาและตำรายัน แล้วยันเวทมนต์คาถา ที่เขาสักยันต์สักเลขสักยันต์ในปัจจุบันเนี่ยก็จะบันทึกอยู่ แล้วด้านล่าง นี่เป็นคัมภีร์โอสถเกี่ยวกับยารักษาโรค เราจะเรียกว่าสมุดไทยดำไทยขาวไทยดำนู้นไทยขาวนู้นจะเรียกว่า สมุดไทยเพราะทำด้วยมือ คนไทยทำ